Welcome back to my YouTube channel วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาดูหนึ่งในประเด็นที่กำลังร้อนแรงที่สุดในภูมิภาคอาเซียน เพราะปี สองพันยี่สิบห้า นี้ประเทศลาวได้สร้างความประหลาดใจอย่างมากด้วยการเปิดตัวรถถังหลักรุ่นใหม่ที่พัฒนาในประเทศเองเกือบทั้งหมด สิ่งที่ทำให้เกิดการพูดถึงไปทั่ว ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ที่ทันสมัยหรือการจัดแสดงอย่างยิ่งใหญ่ในวันเปิดตัว แต่เป็นเพราะราคาแบบมิตรภาพและประสิทธิภาพแบบเกินระดับของประเทศที่หลายคนเคยมองว่าไม่ได้มีอุตสาหกรรมป้องกันประเทศใหญ่โตนัก แต่บอกเลยว่าปีนี้ลาวกลับมาพร้อมสิ่งที่คาดไม่ถึงจริงๆ ตั้งแต่ช่วงแรกที่ภาพงานสวนสนามถูกเผยแพร่ออกมา ผู้ชมทั่วอาเซียนต่างให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก ทั้งนายทหารนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงและผู้ติดตามเทคโนโลยีทางทหารล้วนจับตามอง เพราะครั้งนี้ไม่ได้เป็นการซื้อรถถังจากประเทศมหาอำนาจ แต่เป็นผลิตผลขององค์การร่วมมือระหว่างวิศวกรลาวและเทคโนโลยีจากหลายบริษัทเอเชีย ซึ่งทำให้ต้นทุนลดลงอย่างมหาศาล และยังควบคุมการออกแบบให้เหมาะกับภูมิประเทศของลาวที่เต็มไปด้วยภูเขาและป่า ทำให้รถถังรุ่นนี้มีความคล่องตัวสูงกว่าที่หลายคนคาดคิดไว้มาก ตัวรถถังรุ่นใหม่นี้ใช้โครงสร้างหลักแบบเกราะผสม ซึ่งมีน้ำหนักเบากว่ารุ่นเก่าแต่ความทนทานสูงกว่าเดิมมาก ด้วยวัสดุโลหะผสมคาร์บอนและเซรามิก เพิ่มความสามารถในการป้องกันลูกกระสุนเจาะเกราะและแรงระเบิดจากอาวุธเท้าทหาร นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันเชิงรุก ซึ่งสามารถตรวจจับจรวดต่อสู้รถถังก่อนเข้าถึงตัวรถถัง และยิงสกัดได้ทันทีภายในเสี้ยววินาที เทคโนโลยีระดับนี้ที่ผ่านมาเรามักเห็นเฉพาะในรถถังหลักของประเทศใหญ่ๆ แต่ครั้งนี้เราสามารถติดตั้งในรถถังใหม่ของตนได้ ถือเป็นก้าวกระโดดที่น่าสนใจมากๆ ในด้านการเคลื่อนที่รถถังรุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์แบบเทอร์โบดีเซล หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า ซึ่งปกติจะเห็นในรถถังหนักระดับไฮเอนด์ การใช้พลังระดับนี้ทำให้รถถังสามารถทำความเร็วบนถนนได้สูงกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง และบนพื้นที่ขรุขระได้ประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตร ชั่วโมง ความเร็วกับแรงบิดถือว่าเกินความจำเป็น แต่ก็สะท้อนให้เห็นว่าลาวตั้งใจพัฒนารถถังที่ไม่ใช่แค่ตั้งรับ แต่สามารถโจมตีสวนกลับได้รวดเร็วด้วยเช่นกัน สำหรับอาวุธหลักใช้ปืนใหญ่เรียบลำกล้องขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกับรถถังรุ่นหนักของหลายประเทศ เช่นจีนและรัสเซียสิ่งที่ลาวเพิ่มเติม คือระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัล ซึ่งมี เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์เป้าหมายช่วยกะระยะตรวจจับความร้อนและคำนวณลมรวมไปถึงการเคลื่อนไหวของเป้าหมายแบบเรียลไทม์ทำให้โอกาสยิงพลาดลดลงอย่างมาก แม้ทหารประจำการจะไม่ได้มีประสบการณ์สูง ก็ยังสามารถยิงได้แม่นยำกว่าเดิมเป็นหลายเท่า ระบบนี้ถือว่าช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในสนามรบอย่างมาก และยังช่วยประหยัดกระสุนซึ่งมีต้นทุนสูง ในด้านภายในรถลาวได้ปรับปรุงระบบความปลอดภัยให้ดีขึ้น มีระบบดับเพลิงอัตโนมัติภายในตัวรถ เก้าอี้แบบลดแรงสั่นสะเทือนปกป้องลูกเรือจากแรงระเบิดใต้ท้องรถ และยังมีการเพิ่มระบบกรองอากาศพิเศษสำหรับป้องกันสารเคมีหรือฝุ่นในพื้นที่รบ นอกจากนี้ยังติดตั้งกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาแบบความละเอียดสูงทำให้ผู้บังคับการสามารถมองรอบตัวได้ชัดเจนขึ้นโดยไม่ต้องเปิดฝาป้อม ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงในสถานการณ์รบได้อย่างดี สิ่งที่น่าทึ่งอีกอย่างคือระบบ เอ ไอ Tactical Assistant ซึ่งเป็นเหมือนผู้ช่วยดิจิทัลคอยให้ข้อมูลทางยุทธวิธี มันสามารถประเมินภูมิประเทศคาดการณ์เส้นทางของศัตรูวิเคราะห์ความเป็นไปได้ขององค์การยิงสวนกลับ และยังแจ้งเตือนอันตรายจากด้านที่ลูกเรืออาจสังเกตไม่ทัน เทคโนโลยีแบบนี้พบได้ในรถถังรุ่นล่าสุดของสหรัฐและอิสราเอล แต่กลับกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของรถถังลาวด้วยเช่นกัน ในด้านการปฏิบัติจริงตามข้อมูลที่เปิดเผย รถถังสามารถปีนไต่เนินชันได้เกินกว่า สามสิบ องศาข้ามคูน้ำลึกกว่า สองจุดแปด เมตร และสามารถลุยน้ำลึกได้ประมาณ หนึ่งจุดสี่ เมตร โดยไม่ต้องติดตั้งอุปกรณ์เสริม ส่วนการหมุนป้อมปืนทำได้รวดเร็ว ลื่นไหล และสามารถหมุนได้ครบ สามร้อยหกสิบ องศาภายในเวลาไม่กี่วินาทีแสดงถึงระบบไฮดรอลิกที่มีประสิทธิภาพสูงมาก การทดลองยิงระยะไกลที่เปิดเผยออกมาก็ทำให้หลายคนแปลกใจ เพราะสามารถยิงเป้าหมายเคลื่อนที่ได้ที่ระยะมากกว่า สาม กิโลเมตร ด้วยความแม่นยำสูง สิ่งที่หลายคนจับตาที่สุดคงไม่พ้นเรื่องราคา ซึ่งเป็นจุดที่ลาวสร้างแรงสั่นสะเทือนให้ประเทศรอบข้างอย่างมาก เพราะรถถังระดับนี้ควรมีราคาเฉลี่ยประมาณ เจ็ดถึงสิบ ล้านดอลลาร์ แต่ลาวกลับทำต้นทุนได้ต่ำกว่า สี่ ล้านดอลลาร์ต่อคันเนื่องจากใช้ชิ้นส่วนที่ผลิตเองในประเทศกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และร่วมผลิตกับพันธมิตรเพื่อนบ้านที่ทำให้ราคาวัสดุและชิ้นส่วนบางอย่างถูกลงอย่างมาก การทำให้ต้นทุนต่ำแต่ประสิทธิภาพสูงเช่นนี้ทำให้รถถังลาวรุ่นใหม่ถูกมองว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมในอาเซียนเลยทีเดียว ในด้านภาพรวมผู้เชี่ยวชาญมองว่ารถถังรุ่นใหม่นี้ทำให้ลาวขยับสถานะด้านกำลังรบขึ้นมาอย่างชัดเจน จากเดิมที่หลายประเทศคิดว่ากองทัพลาวมีอุปกรณ์ค่อนข้างเก่า แต่ตอนนี้พวกเขาได้ก้าวขึ้นมาอยู่ในระดับที่สามารถแข่งขันกับประเทศที่มีศักยภาพทางทหารมากกว่าได้อย่างสูสี แม้นี่อาจยังไม่ใช่รถถังที่ดีที่สุดในอาเซียน แต่ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ทำให้หลายประเทศต้องเริ่มประเมินยุทธศาสตร์ใหม่ โดยเฉพาะในแง่ความคุ้มค่าและความสามารถแบบเหนือความคาดหมาย ท้ายที่สุดเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าประเทศเล็กก็สามารถสร้างก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีได้ หากใช้กลยุทธ์ที่ถูกต้องเน้นสิ่งที่จำเป็นและไม่ทุ่มงบประมาณเกินความสามารถของกองทัพ รถถังลาวรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวอย่างที่ดีมากของความสมดุลระหว่างต้นทุนและประสิทธิภาพ และยังเป็นสัญญาณว่าลาวกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของเทคโนโลยีป้องกันประเทศอย่างแท้จริง ถ้ารถถังรุ่นนี้ถูกผลิตจำนวนมาก และได้รับการส่งออกในอนาคต อาจกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ลาวโดดเด่นในตลาดอาวุธระดับภูมิภาคได้เลย